สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้มิสเตอร์ชลมาอยู่ที่สวนกล้วยไม้นะครับ แล้วก็สวนนี้ครับ เขาปลูกเลี้ยงกล้วยไม้สายพันธุ์ที่น่าสนใจครับ มิสเตอร์ชลแพนรูปให้ดูสูงๆนะครับว่า เขาออกดอก แดงไปทั้งดงเลยครับเนี่ย นะฮะเป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่า อิพิเดนตัมนะครับนี่ฮะดอกสวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับนี่ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้อีกตัวครับที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าที่สำคัญ มันน่าสนใจยังไงครับคือมากี่ครั้งกี่ครั้งก็จะเห็นดอกเขาอยู่สม่ำเสมอนะครับ เขาเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายครับแล้วก็ออกดอกเก่งเกือบทั้งปีนะครับก็ว่าได้ ก็เดี๋ยวไปชมความงามของเขานะครับแล้วก็ ไปดูซิว่าที่ไปที่มาของเจ้ากล้วยไม้ตัวนี้มันเป็นอย่างไรทราบว่าเฉพาะสายพันธุ์นี้สายพันธุ์เดียวนะครับมีหลากหลายสีสันมาก โดยเฉพาะสวนนี้ครับ มีให้ชมถึง 2-3 สีนะครับก็เวลาที่มีการจัดการประกวดกล้วยไม้ก็จะเห็นกล้วยไม้สายพันธุ์นี้แหละครับเข้าร่วมการประกวดอยู่เป็นเนืองนิดนะครับเป็นประจำว่างั้นเถอะก็เดี๋ยวมิสเตอร์ชลแพนรูปให้ดูในมุมกว้างนะครับว่ามันสวยงามอย่างไร ดูครับมันออกดอกนี่ พรึบพรับสวยงามมากๆนะครับ ก็จะเห็นว่า ดอกของเขาเนี่ย จะออกกันแบบ หลักแบบ ละลานตาว่างั้นเถอะสุดยอดของกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งครับที่มีดอกให้เราได้เชยชมทั้งปีนะครับ มิสเตอร์ชลก็ เรียกว่า วันนี้นะครับ เป็นกล้วยไม้ที่ เรียกว่านอกสายตานะครับมานานผ่านไปผ่านมาหลายๆครั้งเนี่ยครับ ช่วงที่เขาให้ดอกเนี่ยมันเลยทำให้เป็นลักษณะเหมือนกับว่า มิสเตอร์ชลเนี่ย ก็ไม่ได้ ให้ความสนใจเท่าไหร่แต่ช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่เขาให้ดอกเยอะจริงๆนะครับ มันก็สวยนะครับสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับดูครับ แล้วลักษณะของต้นของเขาเนี่ยครับ มันก็จะคล้ายๆกับพวกหวายนะครับเวลาปลูกเลี้ยงเนี่ย ก็จะเรียกว่า เหมือนกับหวายเลยเวลาปลูกเลี้ยงครับแต่เขาเป็นสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งเลยเป็นอิพิเดนตัมนะครับ ก็ถ้าดูมองดูเผินๆคนไม่รู้จักเนี่ย ก็คิดว่าเป็นหวายแหละครับ ก็ ระบบรากก็ เป็นระบบราก แทบจะเป็นรากกึ่งอากาศนะครับก็ น่าจะเลี้ยงง่ายครับเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายตัวหนึ่งนะ ตัวนี้เป็น กล้วยไม้ที่ทราบข้อมูลมาว่ามีการปรับปรุงสายพันธุ์แล้วนะครับเพราะว่าอิพิเดนตัมส่วนใหญ่นะครับเขา จะ ลำต้นเนี่ยยาวสูงโปร่งเลยทำให้มีความรู้สึกว่าคนเลี้ยงเนี่ยก็ไม่อยากจะเลี้ยงเพราะมันใหญ่เทอะทะ แต่เจ้าตัวนี้ปรับปรุงสายพันธุ์แล้วครับไม่ยาวมากนะครับกำลังน่ารักกำลังดีนะครับลักษณะของการออกดอกนะครับก็ดู นี่ครับ มันก็จะออกบริเวณปลายส่วนยอด ของลำต้นนะครับ ก็แทงมาเลยจากปลายส่วนยอดนะครับแล้วก็ออกมาเป็น ตุมๆแบบนี้ก่อนนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ย ก็จะมาเบ่งบานเป็นพุ่มแบบนี้นะครับสีสันสดใสแบบนี้เลย นะครับ
จริงๆแล้วกล้วยไม้ชนิดนี้นะครับถิ่นกำเนิดเขาก็อยู่แถวๆอเมริกาใต้ครับ ซึ่งก็แถวๆอาร์เจนตินาเม็กซิโกนะครับซึ่ง ถ้าเทียบกับบ้านเราแล้วเนี่ย ก็เป็นพวกกล้วยไม้ดินแหละครับการปลูกเนี่ย ถ้าเป็นต่างประเทศนะครับก็จะเป็นลักษณะของว่าไม่ต้องใช้เครื่องปลูกอะไรมากมายปลูกใส่ดินเลยนะครับ แต่ว่าพอมาอยู่บ้านเราเนี่ย นักปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ก็เรียกว่าพัฒนาการปลูกเลี้ยงนะครับ นำมาปลูกใน เรียกว่ามะพร้าวสับบ้างนะครับบางท่านก็ผสมปนเปกับพวกถ่านนะครับ ก็ใช้ได้ครับปรับตัวได้เก่งแล้วก็ที่สำคัญ ขยายพันธุ์นี่ง่ายมากๆนะครับ ตามข้อตามลำนะตัดไปปักชำก็ขึ้นแล้วนะครับและที่สำคัญ ตาม ข้อตามที่มิตรชมบอกเนี่ย เลี้ยงไปสักพักหนึ่งเขาจะแตกตะเกียงได้เก่งมากนะแตกตามข้อเลยก็นำเอาตะเกียงเนี่ยแหละครับไปขยายพันธุ์ต่อปัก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 มันก็ขึ้นแล้วขยายพันธุ์ง่ายนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับซึ่งมีสีสันเป็นออกแนวสีชมพูนะเรื่อยๆนะครับยังไม่บานต้นนี้นะครับ ก็มีหลากหลายสีสันนะครับมีสีเหลืองสีขาว สีแดงนะครับสีส้ม สีม่วงนะเยอะแยะนะครับซึ่ง ในแต่ละ สายพันธุ์เนี่ย ก็เรียกว่า เลี้ยงง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งครับเป็นสีม่วงต้นนี้รู้สึกจะเป็นใบด่างซะด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็พามาทำความรู้จักกันนะครับในคลิปหน้า มิสเตอร์ชลจะทำให้ดูในเรื่องของการปลูกเลี้ยงการขยายพันธุ์นะครับว่าปลูกอย่างไรนะครับดูแลอย่างไร ก็เลี้ยงเหมือนกับกล้วยไม้อื่นๆทั่วไป เห็นไหมครับนี่ครับเป็นการแตกตะเกียงตามข้อนะ ซึ่งข้อดีของเขาครับก็คือว่าการออกดอกเนี่ย ก้านช่อดอกนี่ก็จะยาวไปเรื่อยๆนะครับพอยาวไปเรื่อยๆตามก้านช่อดอกเนี่ยเขาก็จะแตกตะเกียงนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้อีกตัวหนึ่งที่ มือ ใหม่หัดขับเนี่ยนำไปปลูกเลี้ยงแล้วไม่ผิดหวังเลยครับ ก็ เป็นอะไรที่ บางครั้งเนี่ย ถ้าปลูกเลี้ยงแล้วกล้วยไม้มันงามนะเราเป็นคนปลูกเลี้ยงเห็นดอกบ้างนะมันก็ชื่นใจ จริงๆแล้วนะครับ ลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยครับเขาก็มีการ ไป เรียกว่าพิสูจน์กันนะครับก็ เป็นสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับพวกแคทเธอรียานะครับ ซึ่ง การดูแลการปลูกเลี้ยงเนี่ยก็จะง่ายกว่าแคทเธอรียาเยอะนะครับในต่างประเทศเนี่ย มิตรชนเคยเห็น มีท่านหนึ่งทำคลิปลง YouTube นะครับก็ไปเจอที่ ออสเตรเลียนะครับ ปลูกไว้รอบบ้านเลยแล้วก็เรียกว่า สายพันธุ์สีม่วงนี่แหละครับสีนี้ต้นนี้เลยนะครับ งามมากๆปลูกลงดินเลยนะครับ ก็ถือว่า นำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับอิพิเดนตัมมาแบ่งปันมาแชร์กันวันนี้นะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ มาทำความรู้จักกันกับเจ้าอิพิเดนตัมนะกล้วยไม้ที่น่าสนใจน่าปลูกเลี้ยงนะครับเลี้ยงง่ายออกดอกเก่งมีดอกให้เราชมทั้งปีนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดครับที่ชอบอกชอบใจครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิสเตอร์ชลนะจะได้นำสาระดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับมิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีเกี่ยวกับวงการกล้วยไม้มาฝากอีกสำหรับแฟนๆท่านที่สอบถามว่ากล้วยไม้สายพันธุ์นี้ปลูกเลี้ยงอย่างไรนะครับก็ มิสเตอร์ชลเอาเป็นว่าจะนำ กล้วยไม้อิพิเดนตัมมาปลูกเลี้ยงให้ดูเลยซึ่งมิสเตอร์ชลก็ได้ปลูกไว้บางส่วนแล้วนะครับ ก็ ยืนยันนะครับ ข้อมูลบางครั้งเนี่ย มันก็ต้องไปลงมือทำกันเองนะครับมิสเตอร์ชลทำให้ดูนะครับแต่ว่า ทดลองแล้วมาสักระยะหนึ่งเนี่ยบางครั้งเนี่ย ไม้ที่มาปลูกบ้านเราเนี่ยเป็นไม้ที่ปรับปรุงสายพันธุ์แล้วนะครับไอจะไปปลูกกลางแจ้งเลยเหมือนกับต่างประเทศเขาเนี่ย มันก็มิสเตอร์ชลลองแล้วว่าไม่ work นะครับอาจจะต้องมีการพรางแสงสัก 50-60% นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ลองกับ2สายพันธุ์ก็คือสีนี้นะครับกับสีม่วงนะครับซึ่งก็สีม่วงเนี่ยก็อัตราการรอดเนี่ยก็จะดีกว่าเลี้ยงง่ายกว่าตัวนี้เป็นไม้ที่ ค่อนข้างจะ ต้องดูแลนิดนึงต้องอยู่ในตะข่ายพรางแสงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับพบกันใหม่ EP หน้า